ครับวันนี้ก็ ทำการนะครับซ่อมนะครับรถเจาะของเรานะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เจาะนะครับ วันอาทิตย์ นี่ก็จะเป็น คีย์นะครับ คีย์ที่อยู่ข้างใน หัวเกียร์นะครับ พังนะครับเพื่อนๆก็ ซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะว่า โวลต์ นะครับขาด คาอยู่ข้างในนะครับ เราก็ต้องยกเปลี่ยนทั้งหัวเกียร์ไปเลยนะครับ นี่ครับ ยกหัวเกียร์ออกมาเป็นชุดเลยครับ นี่ครับ นี่ก็จะ เอาหัวชุดใหม่นะครับ มาเปลี่ยน นะครับ ครับเห็นเล็กๆนะครับ อย่างนี้ก็ประมาณสิบกว่าตันนะครับ นะครับ ตัวที่เอาไว้สำหรับขับก้านนะครับ ขับก้านเจาะของเรานะครับ ให้หมุนนะครับ นี่แล้วก็ ส่งเข้าศูนย์ใหญ่นะครับ ไปซ่อมนะครับ เราก็จะเอา ชุด spare นะครับ หัว spare นะครับมา เปลี่ยนนะครับ ก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ เจาะหินกันหนักมากนะครับ เป็นคีย์พังไปเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็จะยกมาวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยก หัวเกียร์ชุดที่อยู่บนเทรลเลอร์นะครับ มาสวมเลยนะครับ อันนี้ นะครับก็เป็น ทางหน่วย mechanic นะครับ เราเคนเซอร์วิสแล้วก็ นะครับบริการนะครับ วันนี้ก็ ครึ่งวันก็น่าจะเสร็จนะครับเพื่อนๆก็ช่วงบ่ายก็น่าจะได้เจาะแล้วก็ ลงเหล็กเทคอนกรีตกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเปียนี้เราเหลืออีกแค่ สองต้นนะครับ ก็จะจบนะครับ เราก็จะย้ายไปเปียข้างบนนะครับ อีกเปียหนึ่งนะครับ ที่เรามาเจาะ ซ่อมกันนะครับ นะครับ นี่ครับ เก็บภาพช่วงที่ยกสวมไปแล้วนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ทีมงานก็กำลัง เติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกขาดนะครับ เช็คความพร้อมนะครับ พร้อมที่จะเจาะนะครับ แล้วก็ลุยต่อไปนะครับ อีกร้อยกว่าต้นนะครับ